เทวดา เทวดา อย่ารื้อข้าวของนะ รู้เรื่องนะ เดี๋ยวแม่ไปทำงาน อยู่กับพี่บีนะ รู้เรื่อง ห้ามหักคอพระนะ รู้ไหม นี่แหละอยู่ตรงนี้ลูก สบาย เย็นสบาย ไม่ต้องไปตากแดดแล้วเนาะ เนาะ ก๋วยจั๊บจะอยู่นี่นะคะ เดี๋ยวแม่มา เดี๋ยวแม่จะมานอนกับก๋วยจั๊บนะ โอเค ไม่ได้ไง ไม่ได้ ทุกคน ก๋วยจั๊บ เดี๋ยวแม่มีเปียกให้นะ เอ้ย ก๋วยจั๊บจะกินเปียกไหมล่ะ บอกแม่ดิ กินไหม กินไหมลูก ฮะ กินเปียกไหมครับ แม่เอาก๋วยจั๊บมาบ้านแล้วนะคะทุกคน ก๋วยจั๊บไม่ต้องไปเร่ร่อนแล้วไงลูกเนาะ ก๋วยจั๊บจะไม่ได้เป็นแมวจรแล้วนะคะแม่ๆ ใช่ไหมลูก เนาะ เนาะ <laughs> ทุกคนเป็นไงทุกคน พอเวลามาบ้านเป็นไงทุกคน อ้อน เป็นไง อ้อนแม่ นั่งตักได้ จับได้ จับได้ไม่เหวี่ยงไม่วีน เช็ดตัวให้แล้วค่ะทุกคน เดี๋ยว เช็ดไป 10 รอบแล้ว <laughs> ผลเงาขึ้นมาหน่อยค่ะทุกคน ต้องเอามาเช็ดที่บ้านนะคะ ถ้าเช็ดที่ทำงานไม่ได้นะคะทุกคน เดี๋ยวมันงับแม่ อันนี้ยอมหมดค่ะทุกคน แม่จะทำอะไรทำเลย ยอมหมดค่ะ นั่งตัก นั่งอะไรทำได้หมด ทำได้หมดนี่ <laughs> อยู่กับพี่บี วันนี้อยู่กับพี่บีนะ เดี๋ยวให้ก๋วยจั๊บสงบสติอารมณ์นางได้ก่อนนะคะเพื่อนๆ พอดีตอนนี้นางเหมือนเครียดค่ะ เดี๋ยวแม่ค่อยกระเตง กระเตงแล้วค่อยๆไปปรับเข้ากับทางโน้นอีกทีนึงค่ะทุกคน ตอนนี้แม่น่าจะเอาก๋วยจั๊บไว้เป็นหลักอยู่ที่นี่เลยนะคะทุกคน ไม่กระเตงนะ เพราะเหนื่อยมากเลยค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้นะครับ นะ เห็นไหมคะทุกคน มันอ้อนเก่งค่ะทุกคน ไอ้ผี <laughs> ไอ้ผี ผีใช่ปะ ใช่ไหม ใช่ผีไหม อยู่นี่แหละลูกสบาย